กินกันดีๆนะครับ ออกสื่อนะครับ
จานพี่ไปไหน
เออหนาของพี่รัฐ
เอาถ้วยนั้นเอามา
ด้วยนะ
น้องบูมไหนกินดีๆดีๆออกสื่ออะไหน
นะ
ออกสื่อนะ
ลองกินดีๆดิ
อ้าวโอ้โหมันอัดอะไรตอนนี้เนี่ยเอาตะเกียบวางเลยถ้าออกสื่อต้องห้ามใช้ตะเกียบ
ไม่เราต้องซูดซูด
โอ้โห
ซูดซูดเป็นคนจีนดิ
ทำไมอ่ะ
นะเราต้องกินแบบผู้ดีไงเราต้องจับช้อนแบบ
นี่คืออะไรขอชิมหน่อยอ่ะ
อืม the best เนาะ
อย่างนี้แล้ว ก็
จริงเหรอ
ไหนดูดิ
เนี่ย
หอม
ต้องตัดแบบพิถีพิถัน
มันคืออะไรมันเหมือนเต้าหู้เลยเนาะเอ้ยมันเหมือน
พริกไทยดำโคตรดี
ไหนชิมหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
ปูนิ่ม
ฮะผัดพริกไทยดำเหรอ
อืม
ไม่ใช่ผัดอันนั้นเหรอกะหรี่เหรอ
ปลาหมึกนู่น
อืม
หมึกกะหรี่
ไหนดู
ใช่
เมลถ้วยมา
มันอร่อยกว่า
ถ้วยมา
อือหือลุง
กินแล้วทำมาแล้วเมื่อกี้
สุดยอด มันนิ่มจังวะ กินไม่ฉุนด้วย
มันไม่มีกลิ่นไงเพราะมันไม่มีสีเขียว
คือชาขาวไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว
เหรอ
อืม
อืมอร่อย
มาผัดจานหน่อยเนาะ
หมุนหมุนหมุน
อืม เออโอ้ยโทษ จานนี้จานเหมือนบ้านพี่หรือเปล่า จานอีเกีย
เออจานอีเกีย
ล้างง่ายนะ
ใต้ล่างมันจะสักๆอ่ะเออใช่ใช่
หมุนหมุนไงหมุนไงหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน ลุงกินยังเอาไหม
ข้าวต้มข้นร้อนลวกคอเลยหมายถึงว่าโล่งคอเลย เจ็บปากไหม
ไม่เท่าไหร่ ไม่เจ็บตรงใต้ลิ้นอีกแผลหนึ่ง
ฮะ
แผลที่ออกใหม่
อืมผักบุ้งมันหอม กูไม่ต้องไปนั้นละทางร้านละ
เชียงรายฮะ เฮ้ยอันนี้ไกลกว่า
อันนี้ไกลกว่าไหม
ใช่เหรอ
เขาบอกงั้นกูไปเหมือนเดิม
อืม
เชียงรายไกลกว่าดิ4 ชั่วโมงอะ
ไม่ไม่นี่ไกลกว่า
แต่นี่ไกลกว่าแต่ถึงก่อนนะ
เชียงรายเชียงรายไม่ถึง200 โล
แต่4 ชั่วโมงนะ
อือหือ
ถึง4 ชั่วโมงเหรอ
อะไรวะ
ไอ้บุ๋มตอนที่เราจับจากนี่ไปถึงบ้านมันแค่200กว่าๆเองนี่แม่เนาะ
อืม 3 ชั่วโมงกว่า
เหนียว บังคับมันดิบอ่ะ พี่ลองกินบุ้งดิผมไม่มีเหนียวเลย
นี่อะไรขนาดอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เอานี่กล้ามกล้ามน้ำป่ะ
เนื้อปลาผัดแห้งค่ะ
เฮ้ย
กล้ามมันแห้ง
โอ้โหกำปูล้วนๆประเด็นเนี่ย
กล้ามปู
อ๋อเนื้อกล้ามนี่คือกล้ามปูเหรอก็นึก
หั่นมาให้เรียบร้อย
อืม
ว่าเนื้อ
ขอเวลาแป๊บได้ไหม
กำลังซื้ออยู่ว่า
ปลาหมึกแม่งจานมันเริ่มเลยอ่ะ
อืมขโมยเลยมึง
คุ้มราคาอยู่นะ
เนื้อของ
เสี่ยงเนี่ยถูกเอาข้าววางเลยห้ามกินข้าว
แต่ว่า อืม
แซวอย่างเดียวเนี่ย
แน่นอน
โอ้ยงงงง
พี่วาวกินเซล
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอากากหมูก็ห่อกลับได้